ไอ้เฮียกูสไนต์แตกเนี่ยมึงเล่นหาอะไรเหฮะแค่ดิสตึกมึงป้างมันไม่เป็นหออเหรอไอ้เฮียมึงยืนกลางตึกพ่อมึงดิฮะมึงดักบันไดไม่เป็นหรอคนนึงอ่ะไอ้เฮียอีกคนมึงก็ยืนตรงเนี้ยดูแค่เนี้ยยากมากเหรอวะไอ้สัตว์มึงมาถือสไนต์เล่นไหมเฮออียได้รู้สึกบ้างไปแบมแม่งวันทำตัวจังไรฮะใจเย็นมึงห,หัวร้อนเลยเนี่ยแบมไอแค่นี้มึงทำไม่ได้เหรอฮะเฮียหัวร้อน หัวร้อนเลยเนี่ยอะไรอะพี่หัวร้อนดิฮะสนเยอตกเะพี่สนเยอะไรอาเขาสามพี่ซื้อให้ผมไหมร้อยห้าสิบเลยโอ้โหแบมใจเย็นดิวะโอ้ยมันง่ายๆอ่ะมันไม่น่าตายอ่ะมันไก่อ่ะมันอะไรมันแต่งตัวแบบทุเล็อ่ะกูแบบรับไม่ได้อ่ะตายแบบใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งหัวร้อนดิว่า มึงไปซื้อสนามมาเล่นดิมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้มึงครบกูอย่างงี้นะเดี๋ยวมึงรู้เลยสองตัวกูจำชื่อมึงได้แล้วไงกูจำฝังใจเลยไอ <Okay, S 1> ตัวดูดิดตึกเนี่ยโค้ฟเป็นกะหรี่แบบเชียอะไรอย่างเงี้มึงจะคุมเซิฟยี่สิบยังไงวะฮะเทพเจ้าไม่เหรอนจะเป็นเทพไวโตนไม่เหรอไอ้ยแบบมันหัวร้อนว่ะมึงโซโซเอฟโซเอฟอยู่ป่ะอ๋ออโหอยู่ป่ะ ยเพนักงานตกตามตัวเรียกพนักงานดับเพลิงนี่ดิตึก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 มุมกูมุมกูเฮี้ยแถ่ดิแถ่มึงยิงดิ่ลงเลยนะพี่ติ๊บพนักงานดับเพลิงพนักงานดับเพลิงเฮี้ยมันยากเลยวะไอ้แตกแล้วเนี่ยพนักงานเรียกเรียกพนักงานดับเพลิงหน่อมหม่อมไม่ง่ายดับเพลิงเนี่แหละพี่ฮะทำแล้วทำแล้วอะไรแบงไม่มีอะไรดับเพลิงเฉยดับเพลิงดับเพลิงยิงพิงเนีย ช้าไปช่วยเพื่อนมอไปมัวแต่ขายของอะไรกัไ่ไู้ <S <S ไอ้เขี้ยมแค่นิตึกไอ้ควยแม่งข้างในกูหล่นเนี่ยมันเขี้ยอะไรเนะไอพวกเป็นพนักงานดับเพลิงพร้อมยังวะคนย<ๆ>ิ่งทำไม่ได้สัตว์เล่นหาอะไรนี่เยโตกหมาอิ่มหายเลยสัตว์ใส่กูมม่ยหา แม่งฝึกมาอย่างดีเที่อสอบพ้นหน่วยไปได้ไงวะงนี่มันจะคุมเซิร์ฟไปไงฮะแค่ไก่กระโปงหมาดิฟมาครบกูไม่ได้เลยเอ๊ะไม่ดีชื่อที่อะไรมึงชื่อที่อะไรแม่งมึชื่ออะไรสัตว์พ่องด้วยฮะมีจดจำมึไงไว้แบบนี้แม่งหัวร้อน,อนชิบหายเลยแบมบหัวร้อนเลยเนะี่ยไอ้ที่อะไรมึงฮะไอ้สัตว์ไปยืนดูดิดดิเฮียหลบให้พ่อมึงร้อนสัตว์ ยังอีกยังอีกออกไปไปดูดิดไอเ้เหลบหลังเซฟแม่งไปกินเลยดิปวดกาลที่ายฮ่าฝึกมันเฮียแล้วเนี่ยเปลืองข้าวสุกไอ้สัตว์แม่งคุณแอฟพร้อมยังมาๆมาลองไหะมาเลยมาเลยแลงงานดับเพลิงพร้อมแล้ว พอไหมครังเนี่ยแค่ขุนเคล็ดแล้ว okay ล่ะลองแล้วลองเซิร์ฟไปเงี้ยเนี่ยกี่คนเองยี่สิบกว่าคนเนี่ยสามสิบกว่าคนเนี่ยคุมไม่ได้อะเหี้ยจะเป็นแคนใหญ่ลงครัวได้ไงวะฮะสี่มึงแค่นี้เหรอไอ้ซ่าแบมอย่ายิงเพื่อนเนี่ยเวลามันเคล่นไปอย่างนี้ทุกทีเลยแบมอ่ะเฮียบันบ้าไปแล้วเดี๋ยวตไอ้ซ่าเอ้ยซักสมแบม

ไปทั้งหมดโอ้โหไอ้นี่เชีเนี่ยแค่เทียอะเนี่ย